ครับสวัสดีครับสายบุญเล็บดำหรือสายบุญเล็บแดงนะครับ วันนี้จะมาคละพระนะฮะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับวันนี้วันที่31เดือนอะไรพฤษภาใช่ไหม นะครับ2565นะครับเพิ่งกลับจากวัดหมาดๆเลย มีทั้งหมด5พิมพ์นะครับเดี๋ยวผมจะมาคละนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ขอฝากติดตามหน้า Facebook นะครับสายบุญเล็บดำหรือสายบุญเล็บแดงนะครับ ก็แบ่งปันพระใหม่ทุกสายนะครับทุกเกจิอาจารย์ดังนะฮะ เล่นหาชัดเจนนะครับพระเนื้อชัดเจนนะครับ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมในการ แอบใส่ทีละองค์แน่นอนครับ นะเล่นแบบว่า ไม่มีเฟซปลอมไม่มี สมัครพรรคพวกมาไล่ใส่ราคาพี่น้องแน่นอน นะครับทุกองค์นะครับทุกรุ่นจะเป็น ราคาที่พี่น้องศรัทธาจริงๆใส่ราคากัน นะครับอ่ะเดี๋ยวจะคละให้อันนี้เป็นตัวแถมยกลังออกก่อนเนาะ นะครับ อ่ะแม่ คละเลยนะครับเดี๋ยวผมติดเบอร์นะเดี๋ยวติดเบอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นใบรายการนะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรหรอกนะ
ใบรายการ
ไม่ได้ชี้เป้านะครับไม่ได้ชี้เป้านะครับ ก็เดี๋ยวมาคละกัน
เนื้ออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีทั้งหมด5พิมพ์นะครับ5พิมพ์ดังครูแรงของหลวงปู่โต๊ะ5พิมพ์นิยมดังนะครับอ่ะเดี๋ยวสักครู่เจอกันหน้าไลฟ์สดสายบุญเล็บดำหรือสายบุญเล็บแดงครับผมนะฮะ พบกันครับผมสวัสดีครับ